อยู่เราปลูกไว้ เป็นพุ่มเนาะ ตัดไม่ให้มันสูง เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็น เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็น บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า รับชม พาชมทุ่งชมนา ไก่คะนาเมืองเฮือนนะคะ ไปแกงใส่เห็ดปวกไก่น้อยนะจ๊ะ ต้นผักติ๋ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย อันนั้นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะผู้ดอ ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันไหลลง ต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะ ต้นนั้น นี่นะ ฟางเน่า เดี๋ยวค่อยเอาใส่ต้นกล้วยแล้วกัน ฮอดเฮือนไปแล้วจังสิปิด ให้มันได้ 3 นาที แล้วแต่เพื่อนๆจะกรุณานะคะ เก็บมือเดียว วางก่อน วางก่อน อีสานพื้นบ้าน เฮือนก็คือบ้านนะจ๊ะ น้ำขุ่นแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย อันนั้นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณนะคะ ไม่รู้จะตกตอนไหนวันนี้ เมื่อวานบ่าย 3 ตกแรงมาก ต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะ ต้นนั้น เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็นดอก ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันไหลลง ต้องใส่หลายดอกมันส้มโพด อีสานพื้นบ้าน เฮือนก็คือบ้านนะจ๊ะ น้ำขุ่นแล้ว ต้องให้มีน้ำไว้ โดดข้ามคลอง ย่างเลาะเมือนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมือ ฟ้าครึ้ม เมือกันเด้อ ขึ้นเมือแล้ว สายแล้ว เลยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนไก่เลย เห็ดกะปูด เลาะจนย่าง บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะ เก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า เก็บมือเดียว วางก่อน วางก่อน ย่างเลาะเมือนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมือ ฟ้าครึ้ม คู่ใจก็มานะคะ นกกระปูด บินไปแล้ว บินไปแล้ว เหมือนไก่เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะ นี่นะ ฟางเน่า เดี๋ยวค่อยเอาใส่ต้นกล้วยแล้วกัน เก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ เมือกันเด้อ ขึ้นเมือแล้ว สายแล้ว เฮือนน้องนะคะ เฮือนน้องสาวล่า เฮือนคือบ้าน ภาษาบ้าน ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันจะไหลลง ต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะ ต้นนั้น เก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ นี่นะ ฟางเน่า เดี๋ยวค่อยเอาใส่ต้นกล้วยแล้วกัน ไปแกงใส่เห็ดปวกไก่น้อยนะจ๊ะ ต้นผักติ้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน หัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณ รับชม พาชมทุ่งชมนา ไก่คะนาเมืองเฮือนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน หัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณนะคะ ไม่รู้จะตกตอนไหนวันนี้ เมื่อวานบ่าย 3ตกแรงมาก เลยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนไก่เลย นกกระปูด เลาะจนย่าง ย่างเลาะเมือนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมือ ฟ้าครึ้ม บ๊ายบายบ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน หัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคือฝนตกเมื่อวาน ตรงที่เคยใสๆก็จะขุ่นนะจ๊ะ ตอนน้ำ เก็บมือเดียว วางก่อน วางก่อน รอ ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันไหลลงเลยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนไก่เลย นกกระปูด เลาะจนย่าง บ๊ายบายบ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน หัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะต้นนั้น เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็นเฮือนไปแล้วจังสิปิด มันได้ 3 นาที แล้วแต่เพื่อนๆจะกรุณานะคะ เก็บมือเดียว วางก่อนวางก่อน รับชม พาชมทุ่งชมนา ไก่คะนาเมืองเฮือนนะคะ ต้องให้มีน้ำไว้ โดดข้ามคลอง ย่างเลาะเมื่อนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมือ ว่าคึมเก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ ติ้วเราปลูกไว้ เป็นพุ่มเนาะ ตัดไม่ให้มันสูง ต้องให้มีน้ำไว้ โดดข้ามคลอง นะคะ ไม่รู้จะตกตอนไหนวันนี้ เมื่อวานบ่าย 3ตกแรงมาก ฝนตกเมื่อวาน ตรงที่เคยใสๆ ก็จะคุยเราปลูกไว้ เป็นพุ่มเนาะ ตัดไม่ให้มันสูง เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็น เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็น บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า รับชม พาชมทุ่งชมนา ไก่คะนาเมืองเฮือนนะคะ ไปแกงใส่เห็ดปวกไก่น้อยนะจ๊ะ ต้นผักติ้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน หัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะผู้ดอ ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันไหลลง ต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะ ต้นนั้น นี่นะ ฟางเน่า เดี๋ยวค่อยเอาใส่ต้นกล้วยแล้วกัน ฮอดเฮือนไปแล้วจั่งสิปิด ให้มันได้ 3 นาที แล้วแต่เพื่อนๆจะกรุณานะคะ เก็บมือเดียว วางก่อน วางก่อน อัน อีสานพื้นบ้าน เฮือนก็คือบ้านนะจ๊ะ น้ำขุ่นแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณนะคะ ไม่รู้จะตกตอนไหนวันนี้ เมื่อวานบ่าย 3 ตกแรงมาก ต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะ ต้นนั้น เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็นดอก ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันไหลลง ต้องใส่หลายดอกมันส้มโพด อีสานพื้นบ้าน เฮือนก็คือบ้านนะจ๊ะ น้ำขุ่นแล้ว ต้องให้มีน้ำไว้ โดดข้ามคลอง ย่างเลาะเมือนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมือ ฟ้าครึ้ม เมือกันเด้อ ขึ้นเมือแล้ว สายแล้ว เลยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนไก่เลย นกกระปูด เลาะจนย่าง บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะ เก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า เก็บมือเดียว วางก่อน วางก่อน ย่างเลาะเมือนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมือ ฟ้าครึ้ม คู่ใจก็มานะคะ นกกระปูด บินไปแล้ว บินไปแล้ว เหมือนไก่เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณ นี่นะ ฟางเน่า เดี๋ยวค่อยเอาใส่ต้นกล้วยแล้วกัน เก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ เมื่อกันเด้อ ขึ้นเมื่อแล้วสายแล้ว เฮือนน้องนะคะ เฮือนน้องสาวล่า เฮือนคือบ้าน ภาษาบ้าน ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันไหลลง ต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะ ต้นนั้น เก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ นี่นะ ฟางเน่า เดี๋ยวค่อยเอาใส่ต้นกล้วยแล้วกัน ไปแกงใส่เห็ดปวกไก่น้อยนะจ๊ะ ต้นผักติ้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณ รับชม พาชมทุ่งชมนา ไก่คะนาเมืองเฮือนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะคุณนะคะ ไม่รู้จะตกตอนไหนวันนี้ เมื่อวานบ่าย 3ตกแรงมาก เลยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนไก่เลย นกกระปูด เลาะจนย่าง ย่างเลาะเมือนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมือ ฟ้าครึ้ม บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน งัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะ คือฝนตกเมื่อวาน ตรงที่เคยใสๆ ก็จะขุ่นนะจ๊ะ ตอนน้ำ เก็บมือเดียว วางก่อน วางก่อน รอ ตรงนั้นก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวมันไหลลงเลยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนไก่เลย นกกระปูด เลาะจนย่างบ๊ายบายบ๊ายบาย นั่นก็สวนถั่วดิน หัวใส่หมดแล้วยังบ่หมดนะผู้ต้นนั้นนะสูง ก็ไว้กินดอกมันนะคะต้นนั้น เฮือนอยู่ข้างบน หลังนั้นเป็นเฮือนไปแล้วจังสิปิด มันได้3 นาที แล้วแต่เพื่อนๆจะกรุณานะคะ เก็บมือเดียว วางก่อนวางก่อน รับชม พาชมทุ่งชมนา ไก่คะนาเมืองเฮือนนะคะ ต้องให้มีน้ำไว้ โดดข้ามคลอง ย่างเลาะเมื่อนำทาง เลาะทุ่งเลาะนาเมื่อ ว่าคึมเก็บเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยนะคะเอาผักติ้วนำ เก็บผักติ้วนำก็ ติ้วเราปลูกไว้ เป็นพุ่มเนาะ ตัดไม่ให้มันสูง ต้องให้มีน้ำไว้ โดดข้ามคลอง นะคะ ไม่รู้จะตกตอนไหนวันนี้ เมื่อวานบ่าย 3ตกแรงมาก ฝนตกเมื่อวาน ตรงที่เคยใสๆ